สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ EP นี้นะครับก็จะมากั้นผนังเบานะครับ กั้นระหว่างห้อง2ห้อง แล้วก็ที่เป็นห้องนั่งเล่นกับห้องน้ำนะครับ ก็จะเริ่มทำกันตรงบริเวณนี้นะครับ กั้นระหว่างห้องน้ำ2ห้องนี้กั้นผนังให้แบ่งกัน2ห้องนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ผมก็จะเชื่อมเหล็ก คานเพื่อที่จะรับตัวโครงผนังก่อนนะครับผมตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นเหล็กตัว C 3 นิ้วนะครับ ในการเชื่อมกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางตัวบ้านเนี่ยระหว่างห้อง2ห้องนะครับ กึ่งกลางวิ่งมาจนถึงหน้าห้องน้ำเลยนะครับ ก็คือเชื่อมชนเข้ากับตัวอาเสของโครงหลังคานะครับ แล้วก็จะเชื่อมออกไปซ้ายขวานะครับ เพื่อเป็นผนังกั้นระหว่าง ห้องด้านหน้ากับห้องน้ำนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะกั้นไว้เป็นที่ ไว้รับแขกนะครับ ไว้นั่งกันไว้ที่ทานกาแฟนะครับ ส่วนห้องข้างหลังเนี่ยก็จะเว้นออกมาจากหน้าห้องน้ำเนี่ยประมาณ 1.20 เมตรนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นทางเดินเข้าห้องน้ำได้นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเชื่อมตัวเหล็กก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโครง C โครง U นะครับ ที่เรา จะนำมาใช้ในการติดตั้งผนังเบานะครับ ผนังเบาผมก็จะใช้เป็นยิปซั่มนะครับ อันนี้ U76 C 74 มิลนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะมาแบ่งกึ่งกลางห้องนะครับ ระหว่างตัวเสาเอ็นตรงหน้าประตูกับตัวไอ้กระจกครึ่งวงกลมนะครับ ก็จะขีดแบ่งกันคนละครึ่งนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เลเซอร์นะครับ มาเปิดแกนเลเซอร์เนี่ยเล็งให้ตรงกับเส้นดินสอที่แบ่งกึ่งกลางไว้นะครับ เพื่อที่จะถ่ายระดับเนี่ยขึ้นไปที่ตัวเหล็กที่เราเชื่อมไว้ด้วยนะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็ขีดไว้ แล้วก็ดีดเต้านะครับ จากนั้นก็ ติดตั้งตัว U ก่อนเลยนะครับ บนกับล่างนะครับตัว U ข้างบนเนี่ยก็ ใช้สกรูยิงยึดเข้ากับเหล็กได้เลยนะ ใช้ สกรูเกลียวปลายสว่านนะครับ ยิงทั้ง คานเหล็กที่เราได้ทำเลยนะ ที่เป็นเหมือนตัว T นะ ยิงไปเลยข้างล่างก็ใช้พุกยึดเอานะครับ หลังจากที่ติดตั้งตัว U บนล่างเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะมาติดตั้งตัว C นะครับ โดยตัว C ท่อนแรกเนี่ยก็จะยิงพุกเข้ากับตัวผนัง ไปนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ถัดมาเนี่ยก็จะผมจะ วัดจากตัวแรกมาเนี่ย20 เซนนะครับ แล้วก็จะใช้เลเซอร์ นะครับในการ ทำเช็คดิ่งของตัว C ตัวที่2นะครับเพื่อให้ได้ดิ่งนะครับ ตัวแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดิ่งนะถ้าเกิดผนังเราล้มเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะแต่ตัวที่2ต้องได้ดิ่งนะครับ จากนั้นนะผมก็จะเว้นไปเมตร 20นะครับเพราะตรงนี้ผมจะทำเป็นกระจกบานฟิกนะครับ จากนั้นก็ไล่ติด โครงตัว C เนี่ยแอด60 เซน60 เซนไปจนสุดเลยนะครับ จากนั้นก็จะผมตรงนี้ผมจะตัดตัว U นะครับเมตร20เนี่ยมาทำเป็นตัว ช่องแสงนะครับ เป็นช่องกระจกนะครับ โดยสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ย80 เซนนะครับ แล้วก็สูงขึ้นไปอีก 80 เซนนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเปิดนะครับ เป็นช่องกระจกที่ผมไปทำไว้ ในการยิงยึดเนี่ยผมก็จะใช้สกรูเกลียวปลายแหลมหัวล่มนะครับ หัวหมวกแบนๆนะครับ ยิงเย็บระหว่างโครง ตัว C กับตัว U เข้าด้วยกันนะครับตรงนี้ก็จะแข็งแรงหน่อยนะครับ ติดตัวล่างเสร็จผมก็จะติดตัวบนนะครับ โดยสูงขึ้นไปนะครับ80 เซนนะครับ จากนั้นผมก็จะไล่ติดตัว C ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะครับ ผมก็จะใช้ตัว C 2 ท่อนนะครับ ในการติดตั้งนะครับ เป็นมุมชนขึ้นไปหาตัวผนังเบาที่ผมติดไว้ตั้งแต่ตอนทำฝ้านะครับ การติดตั้งตัว C เนี่ยผมก็จะดึงเมตร20ก่อนนะ เพราะว่าความกว้างแผ่นมันเมตร20นะครับ ดึงเมตร20แล้วก็ให้ตัว C เนี่ยอยู่ตรงกลางเส้นนะครับ เพื่อเป็นรอยต่อแผ่นนะครับ เมื่อติดตัว C ครบ ทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมาติดตัว U อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัว U เนี้ยก็จะเป็นตัวรับขอบแผ่นด้านบนนะครับ เพราะว่าผนังผมเนี่ย มันสูงเกิน2.40 เมตรความสูงของแผ่นนะครับ ก็จะต้องมีตัว U เนี่ยมารับปลายแผ่นด้วยนะครับ จากนั้นผมก็จะเริ่มติดแผ่นนะครับ โดยก็จะไล่ติดตัวแผ่นเต็มให้เต็มก่อนนะครับ จากนั้นแผ่นเศษเนี่ยก็จะค่อยมาไล่เก็บทีหลังนะครับ ตัวแผ่นเนี่ยก็จะใช้เป็นแผ่น ยิปซั่มนะครับ หนา 12 มิลนะครับ ก็จะติดตั้งง่ายนะครับ จะใช้สกรูเกลียว ปลายแหลมสีดำนะครับ ที่เป็นตัวยิงยึดฝ้านะครับ ใช้ตัวเดียวกันเลย นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งโครงแล้วก็ติดผนังเสร็จไป1ห้องแล้วนะครับ1ด้านนะเหลือห้องนู้นนะที่ยัง ติดแผ่นไม่เสร็จนะครับ1วัน วันถัดมาก็เดี๋ยว ไล่ติดแผ่นให้เสร็จนะครับ ตรงช่องนี้เป็นหน้าห้องน้ำนะผมก็จะเบนไว้ประมาณ 1.20 มนะครับ2แผ่นกระเบื้องตรงนี้นะครับ เหมือนกัน นี่นะฮะ ก็ตรงนี้นะก็คือ ผมติดแผ่นนี้เข้าไปก่อนแล้วค่อยถึงจะติดตั้งโครงนี้เข้าไปนะไม่งั้นก็เดี๋ยวมันจะเปลืองโครงเยอะนะครับมันจะต้อง ทำเป็นเหมือนเสากล่องเบิ้ลออกมาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะรับขอบแผ่นนะพอใช้ทำอย่างเงี้ยมันก็จะประหยัดโครงไปได้อีก2อย่างน้อยก็2โครงถ้าทำก็ทำอีกประมาณ ถ้าทำแบบตอนแรกที่ผมว่าก็คือทำโครงไปก่อนเนี่ยอาจจะเปลือง โครงตัว C เนี่ยประมาณสัก4ตัวนะครับ รวมอันนี้ด้วยก็เป็น6ตัวนะครับอันนี้ใช้แค่2เองนะ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่า นี่นะเป็นแผ่นเป็น ตัวโครงตัว C นะแล้วก็เป็นแผ่นแล้วก็โครงตัว C มาทับอีกทีนะครับ เพื่อที่จะนี่นะปิดตรงนี้นะครับ ไปถึงนี่นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะ ติดแผ่นให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินโครงข้าวฝ้านะครับส่วนฝ้าเนี่ยก็จะเป็น มายื่นมาปิดโครง ตัวนี้นะ ก็คือเป็นระดับนี้นะครับจะไม่ได้เป็นระดับเดียวกับตัวนู้นนะครับจะต่ำกว่า20เซนนะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกบานฟิกนะครับ เดี๋ยว ปิดแผ่นให้หมดให้รอบนะครับแล้วก็โป๊เก็บแต่งให้สวยแล้วก็เดี๋ยวติดกระจกนะครับ เดี๋ยวไปเอาคิ้วอลูมิเนียมรอยเทมาติดแล้วก็ติดกระจกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ขนาด 1.20 มสูง1 เมตรนะครับ จะมองทะลุกันได้นะ อันนี้ก็ห้องที่ <coughs> ยังไม่ได้ติดแผ่นนะครับ หลังจากที่ ติดตั้งแผ่นผนังเสร็จนะครับ ก็ทำการติดตั้งฝ้านะครับ ก็เริ่มก็คือเดินโครงข้าวฝ้านะครับ ติดฉากริมเนี่ย ก็ฉากริมฝ้าเนี่ยก็จะเย็บเข้ากับตัวโครง C นะ ที่เป็นโครงผนังนะครับ เย็บโดยรอบเลย จากนั้นก็ ใช้ลวดนะครับ ห้อย ยึดล็อกกระจันทันนะครับ แล้วก็เดินโครงข้าวโครงหลักโครงรองนะครับ เหมือนกับการทำฝ้านะครับ แล้วก็ติดแผ่นเนี่ยผมก็ใช้อันนี้เป็นแผ่นคนละขนาดนะ ก็เป็นแผ่นฝ้า 9 มิลลิเมตรเป็นยิปซั่มนะครับ ก็ติดตั้งฝ้านะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน เพราะทำฝ้าทำผนังไปเลย เวลาฉาบจะได้ฉาบทีเดียวพร้อมๆกันไปเลยนะครับ
ติดตั้งแผ่น ทั้งผนังแล้วก็ฝ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวไปติดอีกห้องนึงเหมือนกันนะครับ ให้เสร็จนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวทำการฉาบนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนัง ช่องเปิดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็ทำการโป๊นะ ก็ <coughs> ฝ้าห้องน้ำก็ ติดเสร็จแล้วนะ ก็อันนี้ใส่เป็นฝ้ากันชื้นนะแต่แล้วก็ช่อง service แต่ช่อง service ผมเป็นไม่ได้กันชื้นนะ นี้ช่อง 60 x 60 นะครับ ตอนทำฝ้าทำเปิดช่องนี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการฉาบแล้วก็ขัดนะครับ สองห้องเลย โอเคเดี๋ยวมาฉาบกันครับ
ในขั้นตอนการฉาบนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ทำเหมือนฉาบฝ้านะครับ ก็ใช้ปูนยิปซั่มนะครับ ผสม นะครับก็ฉาบเดินผ้าดิบตามรอยต่อนะครับ ตรงหัวตะปูก็โป๊นะครับ ก็จะฉาบทั้งหมด2รอบนะครับ เพราะว่ามันจะยุบตัวนะครับ แล้วก็เราจะเติมปูนในรอบที่2นะครับ รอยฉาบที่เป็น taper นะครับ ก็จะเดินเกียงใหญ่1เกียงนะครับ เกียงใหญ่ ส่วนที่เป็นรอยต่อตรงนะครับ จะเดินเกียงใหญ่2เกียงนะครับ คือความกว้างของเกียงใหญ่เนี่ยซ้ายขวาจะกว้างกว่าหน่อยนะครับ เพื่อกบ รอยขึ้นรอยต่อนะครับ เวลาทาสีมาแล้วเนี่ยจะได้ไม่เห็นรอยขึ้นอะไรมาก ยิ่งเป็นสีผนังเนี่ยใช้เป็นสีกึ่งเงาเนี่ยก็จะถ้าเกิดว่าเดินเกียงไม่ดีหรือว่าขัดไม่ดีเนี่ยฉาบไม่กว้างพอเนี่ยอาจจะเห็นรอยขึ้นได้นะครับ
ครับตอนนี้ก็ ฉาบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ2รอบนะครับ เหลือแค่ขัดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ รอยฉาบผมนะครับ เหลือกระดาษทรายรูปๆหน่อยนะครับ ตรงมุมห้องนี้นะมุมที่กับแผ่นกับแผ่นพวกนี้ ผมจะไม่ทำการฉาบนะครับผมจะใช้ กาวอะคริลิกนะครับเก็บยาแนวนะครับมาซีลตรงนี้นะครับเพื่อกันร้าวได้นะ ตรงนี้ด้วยนะมุมนี้ด้วยครับ แล้วก็มุมตามนี้ด้วยนะครับ อันที่มีเดินไอ้ที่ใส่ผ้าไว้ก็มีใส่นะแต่พอทำไปแล้วคิดว่าเอาอะคริลิก ยาแนวมา ยาก็ดีกว่านะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยวเหลือขัดแล้วก็ ขัดนะครับส่วนทำสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำทีเดียวพร้อมกับตัวบ้านเลยนะครับ ก็จะจบที่ขัดนะ ก็เหลือแค่ขัดนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับสำหรับกั้นผนังเบานะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงดีกว่า นี่ก็อีกห้องนึงนะก็เหมือนกันนะครับก็แค่ mirror กันนะครับ โอเค ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ กั้นผนังเบาทำช่องเปิดแล้วก็ทำฝ้านะครับ ไม่รู้ว่า EP เท่าไหร่นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ